เพื่อยกระดับคุณภาพครูไทยและหาแนวทางแก้ไขปัญหาในการจัดการเรียนการสอนให้เด็กและเยาวชนมีทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 สำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชน หรือสสค.และภาคีเครือข่าย จึงใช้เวทีประชุมวิชาการ อภิวัฒน์การเรียนรู้สู่จุดเปลี่ยนประเทศไทย นำประเด็นการพัฒนาเพื่อจัดการเรียนการสอนสำหรับศตวรรษที่ 21 มานำเสนอ และร่วมกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็น รองศาสตราจารย์ดร.ทิศนาแขมณี อาจารย์คณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกล่าวว่า การเรียนรู้ที่จำเป็นสำหรับผู้เรียน แบ่งออกได้เป็น 5 กลุ่มคือ 1. ความรู้ในวิชาแกน 2. คุณธรรมและคุณลักษณะ 3. ทักษะทางปัญญา ซึ่งรวมถึงทักษะการสื่อสาร การคิดวิเคราะห์ และความคิดสร้างสรรค์ 4. ทักษะทางสังคม ซึ่งได้แก่การรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม และ 5. ทักษะการเทคโนโลยี ซึ่งจากทักษะทั้ง 5 นั้น สิ่งที่จำเป็นต้องอภิวัฒน์การเรียนรู้เพื่อพัฒนาครู คือทักษะใน 3 กลุ่มหลัก คือทักษะทางปัญญา ทักษะทางสังคม และทักษะการใช้เทคโนโลยี เพราะทักษะเหล่านี้ได้รับการวิเคราะห์และยอมรับทางวิชาการแล้วว่า เป็นทักษะที่จำเป็นสำหรับเด็ก ที่จะนำไปสู่การดำรงชีวิตอย่างมีคุณภาพในศตวรรษที่ 21 ด้วยเหตุนี้ครูผู้สอนจึงจำเป็นต้องหาแนวทางนำทักษะดังกล่าว มาบูรณาการกับเนื้อหาทางวิชาการ เพื่อสนับสนุนให้การเรียนรู้ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น
สร้างความเข้าใจให้แก่ คุณครูและผู้สอนทั้งหลายนะคะ เนื่องจากการคิดเนี่ยมันมีลักษณะที่หลากหลายมีหลากหลายประเภทนะคะ มากมายค่ะนะคะเพราะฉะนั้น แต่ละการคิดเนี่ยก็จะมีความแตกต่าง นะคะ บางอย่างก็มีความเหมือนกันคล้ายกัน แต่ในความเหมือนก็มีความแตกต่าง ในความแตกต่างก็มีความเหมือนนะคะซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่ทำให้การคิดเป็นเรื่องยากนิดหนึ่งเพราะว่าการที่ ครูจะสอนได้ดีนะคะ คือครูก็ต้องเข้าใจว่าสิ่งที่สอนนั้นเนี่ยมันมีลักษณะยังไง เพราะฉะนั้น ถ้าคุณครูจะสอนเรื่องคิดวิเคราะห์ก็จะต้องเข้าใจว่าคิดวิเคราะห์เนี่ยมันมีความหมายยังไงแล้วก็มันมีขั้นตอนในการดำเนินการคิดอย่างไร นะคะพอรู้แล้วเนี่ยก็จะได้ไปจัด กิจกรรมการเรียนรู้ให้ผู้เรียนเนี่ยได้ดำเนินการคิดตามวิธีคิดที่เหมาะสมนะคะ แต่ว่า อันนี้เป็นส่วนนี้เป็นส่วนของความเข้าใจนะคะในเรื่องของสาระที่เกี่ยวกับการคิดโดยตรง แต่อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสอนนะคะหรือวิธีสอนซึ่ง การสอนสาระที่มีลักษณะเป็นกระบวนการเนี่ยมันมีหลักการสอนอยู่นะที่แตกต่างจากหลักการสอนสาระประเภทอื่นๆเพราะฉะนั้น ผู้สอนก็ต้องเข้าใจด้วยนะคะว่าหลักการสอนกระบวนการให้ได้ผลดีเนี่ยมันควรจะทำยังไงบ้าง
ดร.พิษณุตุลสุข ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการได้สะท้อนถึงการยกระดับครูไทยที่เป็นอยู่ในปัจจุบันว่า เนื่องจากมีหลายหน่วยงานที่รับผิดชอบในการพัฒนาครูจำนวนมาก แต่ยังขาดเอกภาพและทิศทางที่ชัดเจน สิ่งสำคัญที่จะทำให้การพัฒนาประสบความสำเร็จคือ ความเป็นเอกภาพในการพัฒนาครูให้เหมาะสมกับศตวรรษที่ 21 ซึ่งต้องยกเครื่องตั้งแต่กระบวนการผลิตครูรุ่นใหม่ ในเรื่องนี้หน่วยงานทุกภาคส่วนต้องช่วยกันทั้งรัฐเอกชน ท้องถิ่น ภาคประชาสังคม โดยต้องช่วยกันดูแลระบบ และวางแผนการศึกษาร่วมกัน
คนที่อยู่ในพื้นที่ภูเขาสูงก็รวมกันก็คุยกันเขาก็ต้องเจอกับนักเรียนที่เป็นชาวเขาที่ เข้ามาป.1 ก็พูดภาษาไทยไม่ได้อะมาอนุบาลนี่กว่าจะเลี้ยงให้พูดภาษาไทยสื่อสารกันได้มันต้องใช้เวลาทำอะไรอย่างไรแล้วในบริบทของภูเขาสูงเป็นอย่างไรตรงนี้ผมยกตัวอย่างให้ฟังว่านี่คือความแตกต่าง คนที่อยู่ภาคใต้ก็เช่นเดียวกันที่ผมเคยไปอยู่มาผมก็รู้ว่าวัฒนธรรมประเพณีวิธีคิดวิธีทำของภาคใต้ในอีกบริบทหนึ่งก็เป็นความต่างเช่นเดียวกันท้ายที่สุดคือพึ่งพาเครือข่าย พึ่งพาเครือข่ายในความเป็นอุดมศึกษา แต่ทั้งหมดทั้ง3ประการที่ผมพูดไปจะต้องอยู่ภายใต้ของความเป็นเอกภาพ ในแผนจัดการรวม ซึ่งหน่วยงานที่เป็นต้นสังกัดหรือเป็นผู้บังคับบัญชาของครู กับหน่วยงานที่มีหน้าที่ในการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นครุสภาหรือกกสหรือสคบส หรือสสวททั้งหลายก็ต้องมาร่วมคิดร่วมทำกันตั้งแต่ย่อลงไปแต่เป็นเชิงนโยบายกำกับลงไป ทำหน้าที่ร่วม หัวจมท้ายในการพัฒนาครูแล้วผมจะเห็นภาพของการพัฒนาครูที่เป็นเอกภาพในอนาคต
ศาสตราจารย์โทมัส บี คอโลลัน จากวิทยาลัยครู มหาวิทยาลัยโคลัมเบียกล่าวว่า ปัญหาที่มักพบกับครูในหลายประเทศทั่วโลกคือ กระบวนการการสอน ครูมักจะเน้นสอนในทางทฤษฎีมากกว่าปฏิบัติ ทำให้การพัฒนาระบบการสอนของครูหยุดชะงักลง นอกจากนี้สิ่งที่ต้องเร่งดำเนินการต่อมาคือ ต้องปลูกฝังครูรุ่นใหม่ให้มีประสบการณ์การสอน ด้านทักษะวิธีคิดต่างๆ ให้เข้มข้นมากกว่าเดิมครูจบใหม่จึงจำเป็นต้องมีครูพี่เลี้ยง คอยแนะนำให้คำปรึกษาอย่างเข้มข้น และควรต้องมีการประเมินการฝึกสอน เพื่อนำไปสู่การพัฒนาต่อไป
It's actually the same challenge we faced in the last century. It's the challenge of providing every child access to skillful teachers, access to good schools.
ครับจริงๆแล้วความท้าทายในศตวรรษที่ 21 ถามว่ามันต่างกับศตวรรษที่ 20 ไหมไม่ต่างกันนะครับมันเหมือนกันมันคือความท้าทายที่เราพยายามจะทำให้เด็กทุกคนเนี่ยได้พบกับครูที่เก่งได้เข้าไปเรียนในโรงเรียนที่มีประสิทธิภาพ
We failed to do that in the 20th century because we were not able to attract enough talented people into teaching, and because our pre-service programs, too many of them, did a poor job.
ครับแล้วก็สิ่งที่เราเจอเนี่ยมันคือภารกิจที่เราทำไม่สำเร็จในศตวรรษที่ 20 ต่างหากนะครับมันเป็นสิ่งที่ค้างคามาอยู่ให้เราต้องเจอในยุคปัจจุบันนี้ส่วนที่สำคัญก็คือว่าระบบการศึกษาเนี่ยเรายังไม่สามารถที่จะดึง
Thank you.
คนเก่งๆนะครับมา อยากเป็นครูได้อย่างที่เราต้องการ ในขณะเดียวกันเนี่ยระบบในการพัฒนานิสิตนักศึกษาครูเนี่ยก็ยังคงมีข้อจำกัดหลายอย่าง
Pre-service training has been too often been based on the personal philosophies of faculty and on untested theories rather than on the evidence we have about what works. We're not using the knowledge we possess about teaching and learning in our preparation of teachers.
ครับอย่างในกระบวนการสอนนิสิตนักศึกษาครูเท่าที่ค้นพบมานอกจากประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกส่วนใหญ่ก็คือเน้นการเรียนรู้ในเชิงทฤษฎีนะครับว่าจะทำยังไงทั้งที่วิชาชีพครูเป็นวิชาชีพของการปฏิบัติที่จะต้องเข้าไปเจอกับข้อค้นพบจริงในห้องเรียน
In the United States, there are about 1,200 teacher training programs across the country, and there are only a handful that I think consistently pay attention to evidence about what works in the classroom.
โอเคในสหรัฐอเมริกานะครับมีโปรแกรมในการพัฒนาครูถึงประมาณ 1,200 โปรแกรมนะครับแล้วก็สิ่งที่เขาพยายามจะเน้นก็คือเขาพยายามจะเข้าไปศึกษาเพื่อหาประจักษ์พยานหลักฐานว่าอะไรที่มันทำให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้อย่างได้ผล
เพราะความรู้ใหม่เกิดขึ้นในทุกวินาที การสอนให้เด็กมีทักษะมากกว่าการสอนเนื้อหา โดยสอนให้รู้จักค้นหาความรู้ คิดวิเคราะห์ และแก้ปัญหา กลายเป็นสิ่งสำคัญของการใช้ชีวิตในโลกยุคศตวรรษที่ 21